มาครับ เข้ามาได้เลยทุกท่านมาช่วยกดแชร์หน่อยเด้อ วันนี้ขอให้แตกสามตัวอีกนะครับทุกท่านนะใครที่เป็น เอฟ ซี เลขธูปปู่นะครับ ก็ช่วย เผยแผ่บารมีปู่นะครับทุกท่านนะช่วยเผยแผ่กดแชร์กดไลค์ทักทายกันได้นะครับ อยู่ที่ตัวท่านแล้วนะครับทุกท่านนะตามออเดอร์พี่น้องเด้อให้ตามออเดอร์ ให้ตามเอาสายวิ่งสายรูดสามตัวนะครับสายวิ่งสายรูดสามตัวเมื่อวานโอ้โหสามตัวนะครับทุกท่านนะสะใจมากเมื่อวานออได้นะครับทุกท่านนะเพราะว่าเลขธูปปู่อไม่เคยทิ้งนะครับ แล้วแต่ความเชื่อ ความศรัทธานะครับทุกท่านนะเข้ามาแล้วคนละสามแชร์ให้อหน่อยเร็ว มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะ ไม่มีกลุ่มแชร์หน้าเฟซนะครับทุกท่านนะ มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มใครที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่กดติดตามเพจให้กดติดตามหน้าเพจนะครับทุกท่านนะ อจะไลฟ์สดนะ จะจุดให้ทุกวันนะครับเพื่อเราเอาไปลุ้นโชค โชคลาภครับพี่น้อง ผู้ใดเชื่อในบารมีปู่ก็ตามเอาเด้อพี่น้องเด้อใครที่เคยได้กับปู่นะครับทุกท่านนะยกมือใส่หัวเอา วันนี้ขอให้ปังปังเปิดโชคเปิดลาภเงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อหลั่งไหลมาเทมาเปิดโชคเปิดลาภลูกหลานมาขอโดยจิตใจบริสุทธิ์ขอพึ่งบุญบารมีปู่ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านสาธุสามตัวเด้อมื้อนี้เด้อ ฝากกดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ใช่พี่ลุงหรือเปล่าเนาะสวัสดีครับแม่วาง ครับบางทีมาแล้วลูกศิษย์ที่รักของปู่เด้นี่ปังมากสาธุครับพี่หน่อยครับสาธุดวงเฮาดวงสมพงษ์กับ เลขถูกปูเนาะพี่น้องเฮากับซื้อเอาตามเอามันก็มีหลุดเขาแน่หลุดแน่แต่ส่วนมากก็ได้นะครับพี่น้องเนาะ ส่วนมากก็ได้มากกว่า มากกว่าเนาะคันเฮาซื้อขึ้นซื้อลงแปลงแปลงแปลงเลขเอานะครับเมื่อวานนี้ ห้าง ห้างหรือลาวสตาร์นะครับ ค่าแปลงเลขกะสามตัวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้หกศูนย์หนึ่งนะถ้าเล่นหกศูนย์เจ็ดก็ถูกสามตัวเหมือนกันนะ ใช่ครับพี่ลุงเองอ๋อพี่ลุงเปลี่ยนรูปโปเนาะขออภัยนะครับ มาครับมาหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยคนดูเข้ามาเร็วๆเลขเจ็ดหรือเลขสามเนาะพี่น้องเบิ่งออเดอร์สวัสดีคนดูสามสิบท่านครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ยังติดตามกัน นะ ยกมือใส่หัวเอาพี่น้อง พี่หน่อยปังมากนะครับพี่หน่อยเนาะ พี่หน่อยเชื่อเราเชื่อในบารมีนะครับทุกท่านนะ เชื่อในบารมีนะ สวัสดีครับพี่สาวพี่สายพินนะครับเข้ามาทักทายกันได้นะครับทุกท่านนะ ตอนนี้แปดแชร์นะครับขอหนึ่งร้อยแชร์นะครับ ขอหนึ่งร้อยแชร์นะครับมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้ออหน่อยเด้อ ที่ได้รอบดึกออกอีกเจ็ดหกสาธุครับพี่หน่อยครับ จิ้มจิ้มดูนะครับห้าบาทสิบบาทนะครับทุกท่านนะเล่นเล่นพอลุ้นนะครับทุกท่านนะหวยมีเข้ามีหลุด นะ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับทุกท่านนะ ผู้ใดได้ก็สาธุสาธุนำครับพี่น้องเด้อขอให้ปังๆคู่มือครับ ตามเอานะครับวันนี้มี วันนี้วัน วันนี้วันจันทร์นะครับระวังเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง นะเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งนะเจ็ดห้าไปถึงลาวเลยนะครับเพื่อนนะวันนี้นะลาวเด่นๆของอก็สองกับสามนะครับเพื่อนนะใครที่จะตาม ใครที่จะตามจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าห้องวีเลยเดี๋ยวอไปวางไว้ให้นะครับลาวสตาร์เฮ้ยลาวพัฒนานะเราถ้ามีนะวันนี้นะถ้าไม่หยุดนะน่าน่าจะบ่หยุดหรอกครับเพราะว่าเป็นวันพ่อประเทศเฮาเนาะบ่แม่นวันพ่อประเทศลาว หรือว่าเขาหยุดกับบ่ฮู้ สามสิบแชร์ขอบพระคุณมากครับมาใครที่อยู่ข้างนอกเข้ามาเร็วๆ ใครที่เห็นเลขเจ็ดพิมพ์ขึ้นมาเร็วๆพิมพ์ขึ้นมาเลขเจ็ดบ่พี่น้องเลขเจ็ดนะครับเพื่อนนะ สิรอดบ่มื้อนี้เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะครับเพื่อนนะวันนี้นะว่าจะตามอยู่นะวันนี้นะ เจ็ดสามบอกพี่แพ้ พี่แพ้ว่าเจ็ดสาม ผู้ใดแปลงเลขเก่งผู้ใดแปลงเลขเก่งกับแปลงให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์แปลงให้กันเด้อซื้อตามเอานะเพื่อนนะเมื่อวาน มีใครบ้างนะครับมีพี่หน่อยพี่แพร พี่แพรวานะครับมีผู้ใดเนี่ยครับแปลงเลข ซื้อเอาครับพี่น้องซื้อติดไว้ห้าบาทสิบบาทนะครับพ่อได้รุ่นนะครับถ้ามาตรงๆเราเราคุ้มนะครับเพื่อนนะ เราคุ้มนะเพราะว่าเลขปู่ก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะครับเพื่อนนะอย่างน้อยวิ่งลูดนะที่ไม่เข้าเลยก็วิ่งลูดนะครับเพื่อนนะวิ่งลูดนะ มีสามเด้อ เจ็ดสามบ่ครับ ดูเอานะครับดูเอา พี่อีทบอกว่าเจ็ดพี่วันเพ็ญบอกว่าเจ็ดพี่ลุงบอกว่าเจ็ดนะครับทุกท่านนะ มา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 เข้ามาเร็วๆพี่น้อง ขอคนละสามแชร์นะครับแชร์บารมีปู่เรา ผู้ใดแชร์บารมีปู่นะครับพี่น้องเนาะปู่เพิ่นกมักเด้บารมีอันกว้างไกลให้คนหูจักเนาะครับพี่น้องเนาะเอาแชร์ไปหลายๆคนหูจักหลายๆอีกไม่นานนะครับเราไม่ได้จุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบงกรบ่ปีใหม่กำลังปีใหม่ครับพี่น้อง อ๋อก็จะไปจุดที่ลานนะครับลานของปู่นะเป็นลานน้อยๆหน้าบ้าน นะครับไปเฮ็ดหมองอยู่ให้ปู่นะครับ อยู่ไปไปกราบไหว้ รอดูก่อนนะครับตรงนั้นนะ ก็วันนี้ก็ขอให้แตกตามตัวเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยคนดูนะครับหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยคนดูแชร์ให้ออนหน่อยเร็ว ใครที่จะตามนะครับ เจ็ดซีป่ะครับ ดูเอานะครับทุกท่านนะตัวข้างล่างไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับทุกท่านนะ สวัสดีคนดูสามสิบห้าท่านครับมาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านนะครับหนึ่งร้อยท่าน ให้เข้ามาแคปเอานะครับใครที่อยู่ในห้อง เอฟ ซี เสียเวลาแค่สิบยี่สิบนาทีให้เข้ามาแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ บางทีนะครับบางที เรารอถามสมาชิกในห้องบางที สมาชิกเราก็ติดงานนะครับเพื่อนนะเสียเวลาเข้ามาแคปเอาดูเอานะครับเพื่อนนะ บางทีออก็ติดงานจุดเสร็จแล้วออก็ ไปธุระเลยนะครับบางทีก็ไม่ได้เข้าไปในห้อง เอฟ ซี นะครับต้องขออภัยนะครับเพื่อนนะอย่าเข้าไปฟันอายุครับพี่น้อง แต่งานมันรัดโตมาเข้ามาครับหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณครับพี่วันธนานะครับ ขอบพระคุณมากๆครับใครแชร์ก็ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อ แชร์บารมีปู่เบิ่งเอาเด้อครับตัวที่สองเป็นเลขอย่างเนาะ เลขสี่บ่ครับพี่น้อง วันนี้นะครับออมไม่ได้ลงเลขตารางให้นะครับ เฝ้านะครับมื้อเช้านี้ เฝ้า อ่าสวัสดีคนดูสี่สิบท่านครับ โอ้เจ็ดสี่ อยู่ในเลขตารางเลยพี่น้อง วันนี้ในตารางมีศูนย์ สอง หกสี่เจ็ดห้าหนึ่งเนาะในตารางนี่นี่ เจ็ด เลขเจ็ดนะครับพี่นกน้อยนะพี่มันธนา นะครับขอบพระคุณมากครับบอกว่าแชร์แล้วครับขอให้ปังปังเก้าแชร์พี่กันนิกานะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องเด้อสาธุสาธุครับแชร์บารมีปูน้ำกันสวัสดีคนดูห้าสิบเอ็ดท่านครับมาหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์นะครับให้เข้ามาดูเอานะครับ อย่าลืมนะครับหวยมีเข้ามีหลุดนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดรอธูปหมดก่อนจะฟันสาธุสาธุตามเด้อตามพี่หน่อย ผู้ใดแปลงเลขเก่งกับแปลงให้พี่น้องเขาอย่าเพิ่งออกเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดที่แปลงเลขบ่เป็นนะครับพี่น้องเนาะแปลงเลขสามตัวกะเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเขาแปลงให้แล้วก็เอาไปซื้อเอานะครับเมื่อวานนี่ก็หกศูนย์เจ็ดไป ไปห้างนี่เลยเนาะน่าจะห้างเนาะที่จำบ่ผิดเนาะครับพี่น้องเนาะแปลงเลขเอาห้างนะครับห้างอย่าลืมตัดเล่นนะครับห้าง ห้าง วี ห้างปกตินะครับห้าง วี ห้างปกติ แล้วสามตัวก็ไปออก วี ไอ พี นะครับผู้ใดจำแปดหนึ่งสามได้ครับพี่น้อง คุยกับพี่หน่อยอยู่ตอนในไลฟ์สด ตอนนั้นก็ไปออก วี ไอ พี นะแปดหนึ่งสามอจุดของลาวพัฒนานะครับทุกท่านนะวันนี้มีลาวพัฒนา เดี๋ยวอจุดให้นะครับเข้ามาดูกันนะครับ เอาไปวิ่งลูดนะซื้อขึ้นซื้อลงไล่เอาครับพี่น้องไปไล่เลขเอาเดี๋ยวอจุดให้เป็นแนวทางนะครับ เจ็ดสี่ใครเห็นเจ็ดสี่พิมพ์ขึ้นมาเลยเร็ว เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวเวาผิดเดี๋ยวพี่แพ้เป็นสิ่งว่าลอยเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันสี่กับศูนย์ตัวเดียวกันนะครับสี่กับศูนย์ตัวเดียวกันนะครับเอาแปลงเลขเอาได้ครับพี่น้องมาขอหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์ หนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์นะครับทุกท่านนะ พี่พิมพิกาบอกว่าเจ็ดสี่พี่ลุงเจ็ดสี่นะครับพี่กันนิกาบอกว่าเจ็ดสี่เก้า สาธุสาธุขอให้มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอหนึ่งร้อยท่านใครที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามาขอพรปู่เอานะครับทุกท่านนะ สิ่งที่ตาไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับทุกท่านนะ ดูเอานะครับดูเอาเด้อ หนึ่งร้อยแชร์หรือยัง เดี๋ยวออกกดแชร์ซอยครับพี่น้อง แชร์บารมีปู่นะครับ อยากให้คนรู้จักหลายๆครับพี่น้องให้คนรับรู้นะครับบารมีปู่จะได้กว้างไกล นะครับ ยิ่งคนรู้จักหลาย เพิ่นก็ให้บารมีเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภหลายได้อครับพี่น้อง ขอเชื่อจังสันครับเชื่ออย่างนั้นนะครับเพื่อนนะ เลขสามกับมีจ้า เลขสามบ่ครับ วันนี้เลขสี่มาแปลกๆนะครับเพื่อนนะดู มีหาง สามเจ็ดสามมันว่าครับทั้งทึ่งโอ้ยมันอีหลีมึงกึ่งอยู่ครับพี่น้องเจ็ดสามมันบ่ สวัสดีคนดูห้าสิบหกท่านครับมาหนึ่งร้อยท่านเลยเร็ว ใครที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามา ให้ทายว่าครับเลขตัวสุดท้ายออกว่าเป็นเลขหนึ่ง นะ เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง ตามเลยนะเพื่อนนะฮานอย มือนี้เด้ สามสี่สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าเด้อสาธุสาธุครับ ผู้ใดเห็นเลขหยังกับพี่หมอ เอาว่าเป็นเลขหนึ่งนะครับ ขอให้มานะครับใครชอบเลขอะไรก็ขอให้มามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านนะครับอยู่ข้างนอกให้เข้ามามาพิมพ์ขอหลายๆครับพี่น้องบารมีปูสิได้โชคลาภสิได้แตกๆสามตัวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้โอ้ยเจ็ดสี่หนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้ออกวันจันทร์ ตามดูนะครับเจ็ดสี่หนึ่งนะครับสามตัวฮานอยนะครับอชอบอยู่เหมือนกันนะครับ เจ็ดสี่หนึ่งนะครับเพื่อนนะ บัวห้าน้อยกับเล่าเล่าใหญ่เด้อเล่าพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีคนดูหกสิบท่านครับมาเร็วๆหนึ่งร้อยท่าน หนึ่งร้อยท่านนะครับทุกท่านนะเข้ามาเร็วๆเข้ามาพิมพ์ช่วยกันเร็วๆ เข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเร็วๆเจ็ดสี่หนึ่งพี่พิสมัยนะครับบอกว่าเจ็ดสี่หนึ่งสาธุสาธุครับพี่น้องใครเห็นเลขอะไรให้พิมพ์ขึ้นมาก่อนออกจากไลฟ์นะครับพิมพ์มาก่อนพิมพ์มาก่อนสาธุสาธุ เข้าห้องวีจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับเข้าห้องวีจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับมีที่ให้แทงนะครับบ้านเฮทีนะครับ บ้านเน็ตทีนะครับสองตัวเก้าหกสามตัวเจ็ดร้อยห้าสิบตัวโต๊ดร้อยยี่สิบห้านะครับ จิ้มลิงก์เข้าไปซื้อได้เลยมีทุกหวยสาธุสาธุครับ พี่สายพี่นงไว้เจ็ดสามสี่หนึ่งนะครับหวยมีเข้ามีหลุดมีฮอดเลขแปดครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นเลขแปด โอ้ยแปลงเอาเด้อพี่น้องเด้อบัตรนี้เด้อ มาหนึ่งร้อยท่านนะครับหนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆใครที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามานะเพื่อนนะ หนึ่งร้อยท่านให้เข้ามาเร็วๆ ใครที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามาพิมพ์เลขช่วยหน่อยเร็วพี่น้อง มีฮอดเลขแปด เอาทำไม มีฮอดเลขแปดครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นเลขแปด นะใครเห็นเลขแปดนะครับใครเห็นเลขแปดนะครับเพื่อนนะ มาเข้ามาเร็วๆก่อนจะออกจากไลฟ์ให้พิมพ์เลขก่อนนะครับขอโชคขอขอลาภเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโชคขอลาภเอาเด้อถูกของอาจารย์เกือบทุกวันเลยค่ะสาธุสาธุโอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากให้ทุกคนมีอยู่มีกินครับพี่น้องเด้อเล่นเล่นแบบมีสติหวยมีเข้ามีหลุดนะครับทุกท่านนะ เล่นแบบมีสติหวยมีเข้ามีหลุดมาพิมพ์มาแล้วค่อยออกจากไลฟ์นะครับทุกท่านนะ พิมพ์ขึ้นมาแล้วค่อยออกจากไลฟ์นะเข้าห้องวีจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ ใครที่อยู่ในไลฟ์ก่อนจะออกจากไลฟ์ให้พิมพ์เลขขอปู่เอานะ เลขแปดพี่น้องไอ้บอลหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปดผู้ใดเห็น เนาะครับพี่วันเพ็ญเนาะห้าหนึ่งแปดผู้ใดเห็นเอา มาออปล่อยให้ทุกท่านขอปู่เอานะครับเพื่อนนะพิมพ์ขึ้นมาเอาพิมพ์ขึ้นมาก่อนออกจากไลฟ์ขอปู่เอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เลขมักพี่น้องเจ็ดหนึ่งสี่มันนี่ ในเลขสูตรนะครับเพื่อนนะในเลขสูตรของฮานอย นะเจ็ดหนึ่งสี่นะครับวันนี้นะ ลองตามดู ลองตามดูนะครับเพื่อนนะลองตามดูนะ ใครพิมพ์อะไรมาก็จิ้มไว้บ้างนะห้าคูณห้าเล่นพอลุ้นนะครับ ห้าคูณห้าผู้ใดมั่นใจก็ใส่เอาเลยครับพี่น้องแปลงเลขเอาเด้อพี่น้องเด้ออจุดให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนนะอจุดให้เป็นแนวทางหวยมีเข้ามีหลุดนะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับเพื่อนนะ พี่จารุวัฒน์บอกว่าเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่แปดสาธุสาธุนะครับสาธุนะขอให้ปังๆนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับถูกสามตัวนะครับต้องตามนะครับต้องตามนะ ตามเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตามเอานะครับตามเอาเด้อ เจ็ดสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดบ้าคือสัดเจนนะพี่น้องห้าหนึ่งแปดเป็นบ่หัน ใครเห็นเหมือนอก็ซื้อเอานะครับเพื่อนนะสาธุสาธุครับเจวัน อ่าครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบพระคุณทุกท่านที่มากดแชร์มารับชมนะครับเผยแผ่บารมีปู่ช่วยกันนะครับเพื่อนนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้แตกสามตัวนะครับอย่าลืมตัดเลี่ยนอย่าลืมแปลงเลขนะครับซื้อขึ้นซื้อลงบ่มีผาดแน่นอนครับพี่น้อง ขอให้ปังๆขอบพระคุณมากครับอย่าลืมเข้าห้องวีกันเด้อทุกท่านเด้อเข้าห้องวีใครที่ยังไม่มีห้องวีอยู่ไม่มีที่ซื้อก็จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยบอกว่ามาจากอภัยเข้าฟรีพร้อมมีที่ให้แทงนะครับบาทละเก้าสิบหก สามตัวเจ็ดร้อยห้าสิบตัวโต๊ดหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับทุกท่านนะวันนี้ก็ขอให้แตกอีกแตกสามตัวนะครับทุกท่านนะสาธุสาธุขอโชคดีครับสวัสดีครับ มาช้าแต่มาค่ะเจวันมา ขอให้ปังๆครับ ไปเจอกันอีกรอบนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ